สวัสดีครับ มาพบพ่อผมครับบ่าวสกลคนสว่างครับ วันนี้มีเมนู ต้มเส้นใส่กุ้งพี่น้อง ใส่กุ้ง ใส่ไข่นะครับ อ่าเป็นเส้นก๋วยจั๊บนะครับผมเตรียมถ้วยปูดูเลยพี่น้อง กินมดบ่บูนี่ อู้หนาวหนาว หนาวครับผม มื้อนี้ก็ เป็นวัน อ่า วันที่หนาวที่สุดนะครับผมวันที่หนาวที่สุดก็หมายความว่า ตั้งแต่ ตั้งแต่มา ปีนี้หนาวครับนี่ตกมาปีนี้หนาว ก็ อยู่อุณหภูมิอยู่ที่สามองศานะครับอ่ะว่าไหลห้างครับ มา โฟกัสที่ ต้มเส้นครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันหวยออกนะครับผมเนาะวันที่ สิบเจ็ดมกราคมครับผม สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับผมเนาะเป็นไผโชคดีแน่กะ ขอแสดงความยินดีนะครับผมถ้าไผยังบ่ถึกกะ สู้ต่อไปครับบ่าวสกลกับบ่ถึกคือกันครับ มาพี่น้อง อืม ขอจะใส่มือนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของบ่าวสกลนะครับผม วันหยุดของแรงงานไทยสามท่านนะครับมื้อนี้ หมึกกุ้งพี่น้อง หนาวมื้อนี้ครับหนาวหนาว มื้อนี้อุณหภูมิก็สามองศาครับโอ้ยอย่าว่าแบบ ไข่ครับ ต้มใส่หมูใส่กุ้งครับผม มากินน้ำกันนะครับผม ข้างในก็เป็นรถไข่ครับ เพิ่นมาเอาไข่กำลังจะไปแล้วรถ รถสิบล้อครับ ไปแล้วครับ มาเอาไข่ โอ้หนาวหลายครับมื้อนี้ บางจังหวัดก็สิเอิ้นว่าก๋วยจั๊บเนาะครับผมก๋วยจั๊บอุบลบางบางจังหวัดก็สิว่าเป็น ไอ้ต้มเส้นแกง ต้ม ข้าวเปียกเส้นนะครับผมข้าวเปียกเส้นถ้าแกงเส้นจะเป็นวุ้นเส้นนะครับ แต่อันนี้ผมเอิ้นก๋วยจั๊บแล้วกัน อืม จักหนาวบ่หนาวพี่น้อง ขอโทษขออภัย น้ำมูกย้อย อากาศมันหนาวหลาย มื้อนี้เป็นมื้อที่ แรงงานไทยในอิสราเอล โพสต์ เฟซบุ๊ก ครับว่าเป็นมื้อที่หนาวอีหลีมื้อนี้เย็นครับ บางคนก็เฮ็ดงาน ไปเก็บผักเก็บหมี่ตาก ตากอากาศหนาวโอ้หนาวอีหลีครับ ไข่ครับ อืม ข้างในเป็นชุ่มๆฉ่ำๆเลยครับ ข้างใน อืม แซ่บครับแซ่บ มาเด้อครับ ถ้าไปเบิ่งคลิปนี่ มากินแซ่บๆเหมือนกันครับ มากินแซ่บๆกับบ่าวสกลครับผม โอ้ หนาว น้ำมูกย้อยครับ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับผม แหนกุ้งก่อน นี่ครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับ ยากอย่างต้องเฮ็ดกินเองครับผม บ่มีร้านค้าคือบ้านเฮาครับผม แต่ก็บ่มี ร้านค้าบ่มีวางซื้อเหมือนหลายๆประเทศครับผม ส่วนมากจะทำแต่งานกัน อากาศหนาวๆต้องกินร้อนๆสินะครับ อบอุ่นดีต่อร่างกายครับ ลมก็แห้งพุ่นนะ เบิ่งกระดาษทิชชู่ปลิวแบบวับอยู่ครับ ลมแห้ง กุ้งพี่น้อง กุ้งถุงหนึ่ง ก็อยู่ที่ราคาประมาณ สี่สิบเชคครับผม สี่สิบเชคเกลครับผมกับประมาณสี่ร้อยกว่าบาทไทยเฮา มันน่าจะถึงโลนึงครับ น่าจะถึง ครึ่งโลก็บ่ถึงครับผม อืม ใส่ผักขึ้นช่ายนะครับ นี่ครับ กุ้งตัวใหญ่อยู่ที่ว่าตัวใหญ่ครับ เวลากินน้ำนะครับผม โอ้ อืม ไข่พี่น้อง แซ่บครับ หมดถ้วยบ่น้อบ่าวสกลมื้อนี้ กินแค่อิ่มแล้วครับผม <laughs> อืม เมียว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  มีน้องแมวมาเด่นนะครับ เมียวเมียวเมียว กินไหมกุ้งเนี่ยฮะ เอาแมวบ้านนี้บอกกินกุ้งครับ เฮ้ยแม่กินป่ะ อืม บอกกินครับผม แมวบอกกินกุ้งพี่น้อง แมวบอกกินกุ้งครับ กินยากครับแมวบ้านนี้ ถ้าแมวอยู่แคมป์วัดป่านี่ กินหมักแตงครับผม หมักแตง แตงกวาเขาเลยอ่ะ กินอยู่ครับจ้าย่าน แมวบ่ได้เลี้ยงครับผม แมวมาเองครับแต่ว่าผมกะ ให้อาหารมันมันก็เลยติดมีตัวเดียวนี่ ติดครับผม หมกกินครับ กุ้งน้อยครับ จอบเบิ่งพี่น้อง จอบเบิ่งจอบเบิ่ง กินอยู่ครับกินอยู่ อายกล้องบ่เฮาเดียวเบิ่งชอบกินครับผม กินอยู่กินอยู่ เดี๋ยวโทรไป หาบ่าวโจ้สีบุญเรื่องอยู่ครับ แมวทั้งหุ้นเป็นแนวใดเนี่ย <laughs> เมื่อก่อนก็โทรไปเล่นกับบ่าวดิโอ โทรไปเล่นกับไอ้ ไอ้เชฟต้นครับผมโทรไปเล่นน้ำกัน อิ่มครับบัดนี้ เกือบหมดพี่น้อง เกือบหมดแต่บ่หมดครับ <laughs> อิ่มแล้ว อืม เย็น โอ้มือจนแดงหมดครับ อากาศมันหนาว สำหรับขวดน้ำนี่ก็เป็นขวดน้ำส่วนตัวนะครับในห้องผมมี ตู้เย็นส่วนตัวครับก็ได้กรอกเลยครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับกิน ก๋วยจั๊บครับผม ใส่กุ้งใส่ไข่ อย่างหลายเติบเลย ครับผม ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะครับใครที่มาเบิ่งคลิปบ่าวสกลคนสว่างขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับพี่น้องครับผมอย่าเจ็บอย่าจนแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ